ของการถ่วงล้อค่ะ
ใช่
ยังไงนะคะ ตัวเลขมันต่างไงคะ 70 กับ 55 ต้องให้ตัวเลขมันเป็นเท่าไหร่คะสองช่อง
00 ครับ
00 นะคะ อ๋อ นี่ 25 กับ 45 พอเขาหยุดนี่คือเราต้องรู้ว่าเราต้องตอกเพิ่มใช่ไหมคะ
ใช่ครับ ต้องตอกตรงไหน
0 กับ 35 ต้องให้อีกฝั่งหนึ่งเป็น 0 เหมือนกัน
ครับผม
อ๋อ 0 นี่คือฝั่งนี้ แล้วก็ 35 คือฝั่งนู้น
ครับ
อ๋อ โดยให้มันอยู่แนวข้างบนใช่ไหมคะ อุ้ย คือเป็นงานที่ต้องละเอียดอ่อนเหมือนกันนะคะเนี่ย คนทำก็ต้องใจเย็น
ใช่
<laughs>
นี่เหยียบไม่ลงตัว เดี๋ยวมันจะสั่น
ใช่ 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 อ๋อ หนูก็ไม่เคยรู้เลยเนี่ย
มันจะได้อย่างนี้
00 แล้ว ก็คือจบแล้ว ตัวนี้เขาเรียกอะไรนะคะ ตัวนี้
ตัวไหน ตัวนี้เหรอ
เนี่ยที่หนูกำลังถ่าย
อ๋อ มันเป็นศร
ศร
ศรที่เติมลมอ่ะ
ศรเติมลม แล้วตัวเนี้ยคะ ก็คือ
ตัวนี้เป็นตะกั่วครับ
ตะกั่วติดเหล็ก
ตะกั่วถ่วง
อ๋อ ตะกั่วถ่วง ซึ่งขนาดไม่เท่ากันใช่ไหมคะ
ใช่ครับ
แล้วพี่รู้ได้ไงว่าต้องใช้ขนาดไหน
มันก็มีตัวบอกอยู่ครับ
อ๋อ แต่ละไซส์มันมีกี่ขนาดคะตัวนี้
หลายขนาดตั้งแต่ 5 ถึง 50 คนเลย
5 ถึง 50 นี่คือหมายถึงน้ำหนักเหรอคะ
ใช่ครับ
น้ำหนักเป็นหน่วยอะไรคะ
ตัวนี้เป็นหน่วย
กรัมเหรอ
กรัมครับ
อ๋อ 5
ตัวนี้เป็นอีแปะ
ตัวนี้เป็นอีแปะ
อีแปะถ่วงเหมือนกันเลย
ทำด้วยอะไรคะ
ตะกั่ว
อ๋อ ตะกั่วเหมือนกัน ตะกั่วผสมเหล็ก
เราต้องแม็ก ทำกับแม็ก
อ๋อ ล้อแม็กใช่ไหมคะ
ใช่ครับ
แต่นี่ล้อเป็นของหนูมันไม่ใช่ล้อแม็ก ก็คือ
ใช่ ตัวนี้ใช้
ใช้สองตัวนี้ ไม่ใช่อีแปะ ถ้าเป็นอีแปะนี่ต้องแพงขึ้นมาใช่ปะคะ
ใช่ครับ
แล้วคิดยังไงอะคะ ถ้าเป็นล้อแม็ก
เราถ่วงก็คิดราคาเดิมมันนั่นแหละ
อ๋อ